สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่หากยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำก่อนเบานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่ละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้แล้วก็รวมถึงสำหรับเพื่อนๆที่เปิดบัญชีกับเรานะครับก็ได้สิทธิ์ในส่วนของ member นะครับก็จะสามารถเข้ามาร่วมพูดคุย กับผมโดยตรงนะครับในส่วนของ ห้อง member นะครับก็จะมีทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบค่ำกันด้วยนะครับก็สามารถมาพูดคุยมาปรึกษาหาแนวโน้มหาจังหวะปรับกลยุทธ์กันได้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะอ่ะโอเคมาที่บทวิเคราะห์ของเรากันดีกว่าครับ พอดีเมื่อกี้กำลังคุยกับสมาชิกด้วยคุยกับเพื่อนๆอยู่นะครับ เสียดายนะครับจริงๆตรงนี้ <laughs> ผมมี ที พี ตรงนี้ครับมี ที พี ตรงนี้แล้วมันขาดสเปรดโอ้โห คือวิ่งมาได้เป็นสิบเหรียญนะครับสิบยี่สิบเหรียญเอาจริงๆมาเก็บเอาแถวนี้แหละมา short เอาแถวนี้แหละ วิ่งมาได้ยี่สิบเหรียญ มาขาด spread แบบ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม เหรียญ ไม่ยอมปิดยังเจ็บใจอยู่ยังเจ็บใจอยู่นะครับอ่ะช่างมันครับก็ต้องบอกว่าโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอครับนะเพราะนั้นเอาวินัยมาก่อนเป็นหลักนะเพราะว่าจังหวะที่จะเจอแบบนี้เนี่ยถามว่า สัก หนึ่งพัน ไม้จะมีสักไม้หนึ่งนะที่จะเจอแบบนี้ก็ต้องยอมรับจุดนั้นไปครับเราไม่มีทางรู้จุดที่ดีที่สุดของราคาได้หรอกใช่ไหม ขนาดนี้วางแล้วก็เผื่อแล้วก็ยังขาดสเปรดโอ้โห <laughs> เจ็บใจเจ็บใจครับหัวร้อนกับคุณโทนี่ไปด้วยหรือเปล่า <laughs> อ่ะโอเคมาที่บทวิเคราะห์ครับ <coughs> ตอนนี้ต้องบอกว่าแนวรับสำคัญ เอ็ม เอ็น สอง มาเอาจนได้ ต้องบอกมันมาจนได้ครับ หนึ่งพันแปดร้อย ที่เราได้พูดคุยกันเอาไว้ มาแล้ว มาเป็นที่เรียบร้อย นะครับตอนนี้ต้องบอกว่า เทรนหรือเทรนหรือแนวโน้มของเดือนยังเป็น sideway up อยู่นะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ราคาจะดึงกลับได้อันนี้ต้องระวังใครที่ short อยู่ ต้องบอกนะครับว่าถอนคันเร่งผมถอนคันเร่งมาตั้งแต่รับ week แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามว่าจุดนี้จะมีพฤติกรรม กลับตัวหรือไม่นะครับ ถ้าเจอพฤติกรรมกลับตัวเดี๋ยวต้องหาจังหวะเก็บของกันบ้างแหละแถวๆนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดยังไม่เห็นพฤติกรรมก็คงจะต้องปล่อยผ่านกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไง member เดี๋ยวอัปเดตให้อีกครั้งแล้วกันนะครับก็ ต้องบอกว่าจุดนี้เป็นรับสำคัญนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย เป็นรับระดับเดือนนะครับแม้จะไม่หลุดสมมุตินะมันอาจจะไม่หลุดแต่แน่นอนครับมันต้องมีแรงเด้งบ้าง มีการ rebound บ้างเล็กน้อย โดยปกติโดยตามพฤติกรรมนะครับเพราะว่าเป็นรับใหญ่แบบนี้เนี่ย ในระดับเดือนอาจจะเห็นเป็นการเด้งเล็กๆนะครับแต่การเด้งเล็กๆของเดือน มันก็ร่วมๆ สามสิบถึงห้าสิบ เหรียญได้นะครับเพราะนั้นเป็นจังหวะเป็นโอกาสของคนที่เล่น time frame เล็กไปนะครับเอาเป็นว่าภาพของภาพเดือนยังเป็น sideway up อยู่ ระวังการ rebound การซื้อกลับตามแนวโน้มด้วยนะครับอ่ะไปที่ภาพของ week ครับภาพ week ต้องบอกว่า หลุด ดับเบิลยู หนึ่ง กันจนได้ครับ นะ แล้วก็ลงมาเล่นมาทดสอบถึง เอ็ม เอ็น สอง ด้วยนี่คือรับสำคัญระดับเดือนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจุดนี้มีแรงซื้อกลับ มีโอกาสอย่างที่ผมบอกนะเดือนอย่าเพิ่งทิ้งถ้าเป็นอย่างที่ผมคิด ถ้ามันไม่ใช่เป็นอย่างที่ผมคิดเป็นอย่างพฤติกรรมเดิมที่เราเคยเห็น เวลาที่มี strong trend เข้ากระชากได้นะครับเวลาที่มีเทรนด์แข็งแรง มันมีโอกาสกระชากได้แต่เนื่องจากตอนนี้เป็น sideway up ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะมีแรงซื้อแหละแต่ก็มีโอกาสในส่วนที่ซื้อไม่ได้หนักกระชากแรงมากนักนะครับแต่ยังไงก็คือรับเดือนยังไงซ้ำอาจจะได้เห็นแรงซื้อกลับเข้ามาบ้างนะครับเดี๋ยวต้องไปติดตามแต่ถ้าเกิดซื้อกลับไม่ได้ถึงขนาดแบบยกไฮเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีโอกาสกลับลงไปเล่นในภาพลึกได้เดี๋ยวยังไงเราตามกันไปทีละเรื่องราวแล้วกันทีละเรื่องทีละราวแล้วกันเพราะว่า จะให้พูดใน ในสมมติคือมันมี รูปแบบที่จะเกิดขึ้นเนี่ยหลายรูปแบบจะให้พูดทุกรูปแบบก็คงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมเพราะนั้นเรารอดูรูปแบบที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปตามนั้นดีกว่านะเพราะฉะนั้นรับนี้รับสำคัญระดับเดือนนะครับ อันนี้นัยยะสำคัญตอนนี้ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูภาพระดับ day กันบ้างครับภาพระดับ day ต้องบอกว่ามันมีการหลุด มานะครับเมื่อวานนี้หลุดแนวรับสำคัญลงมาเมื่อวานนี้ซึ่งเป้าหมายต้องบอกว่าผมยังมองบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ อยู่ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกแหละเราต้องแยกครับ ใครเล่นภาพเดือน ตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เนี่ย พอที่จะเก็บของสู้ได้ คนที่เล่นเทรนด์ยาวเทรนด์ใหญ่ หาจังหวะเก็บของหาพฤติกรรมกับตัวและเก็บของได้แต่คนที่เล่นภาพ day จะยังไม่ buy นะครับจนกว่าที่จะทะลุ ดี สอง อันนี้ภาพ day นะแต่เอ้ยอุ้ยมันจะไกลขนาดนั้นขึ้นไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอจะเสียโอกาสหรือเปล่าบางคนหลายๆคนก็กลัวเสียโอกาสครับว่าเอ้ยลงมาขนาดนี้เนี่ยถ้ายกมองขึ้นมาถึง ดี สอง เนี่ยทำไมเราไม่เก็บ buy ล่ะนะครับก็ต้องบอกว่าจังหวะถ้าใครจะ buy มันไม่ใช่จังหวะของ day ไงครับคุณอยาก buy คุณต้องไปมองเท่าไหร่สิบห้านาทีไปมองหนึ่งชั่วโมงไปมองสี่ชั่วโมง เพื่อหาจังหวะ buy แต่ถ้าเป็นจังหวะ day ยังไม่ใช่ครับเพราะ day เป็นขาลงอยู่ใช่ไหมนะครับแต่ไม่ได้ลงแรงนะไม่ได้ยังไม่ถึงกับลงแรงยังเป็น sideway down อยู่นะครับยังให้ภาพนี้เพราะฉะนั้นยังมาไม่สุดทางสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นยังต้องระวังอยู่นะครับอาจจะมีโอกาสไหลกระชากต่อก็ได้นะครับเป้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ แต่ถ้าเกิดกลับตัวไวลงมาไม่ถึงฝันก็ rebound ก่อนก็เดี๋ยวไปหาจังหวะเล่นกันที่ภาพเล็กกว่านี้ละกันนะครับนะเพราะฉะนั้นให้ภาพให้น้ำหนักว่าถ้าเป็นภาพ day นะ ยังมีโอกาสไหลกลับลงมาได้นะครับภาพ day นะสำหรับคนเล่นภาพ day นะแยกให้ดีนะครับอ่ะมาที่ภาพสี่ชั่วโมงกันบ้างครับสี่ชั่วโมงซื้อกลับมาหนักเลยครับในช่วงสี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับต้องบอกว่ามาเจอแนวรับสำคัญระดับเดือน หนึ่งพันแปดร้อย นั่นแหละนะครับต้องบอกว่าเข้าสู่โซนกับตัวของระดับเดือนก็เลยมีแรงซื้อเข้ามาเป็นเรื่องปกติครับแต่ยังไงซะก็ตามภาพสี่ชั่วโมงก็ต้องบอกว่ามันมีการหลุดแนวรับสำคัญลงมาก็คือรับ ที่เราคุยกันเอาไว้ว่ามันคือ sideway down ถูกไหมผมขอถอยภาพออกมานิดนึงให้เห็นภาพของ sideway down ลงมาสักนิดหนึ่งนะครับภาพเดิมของชุด sideway down เราเล่นภาพนี้กันอยู่ อ่ะใครจำได้ถูกไหมเพราะนั้นภาพของ sideway down เนี่ยมันได้เบรกได้หลุดลงมาชุดนี้ เพราะฉะนั้นครับ คนที่เล่นสี่ชั่วโมงตราบใดที่ราคายังไม่ได้เบรกกลับขึ้นมายืน หนึ่งพันแปดร้อย สามสิบ อย่าเพิ่งรีบ buy แล้วกัน นะครับ เพราะมันอาจจะไหลลึกลงไปเล่น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ได้อันนี้ภาพของคนเล่นสี่ชั่วโมงนะ แยกตัวเองให้ดีนะครับไม่ใช่เอาทุกอย่างมายำกันหมดเฮ้ยเดือนลงมารับไปสู้ รีบ buy เลยรีบเข้ามาสู้แต่ตัวเองเล่นหลักที่สี่ชั่วโมงจุดตัดขาดทุนมันต่างกันหลอตมันต่างกัน เพราะผมบอกแล้วคนเล่นเดือนเนี่ยมันสู้กันถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับแล้วคุณเล่นสี่ชั่วโมงอ่ะคำถามคือสี่ชั่วโมงคุณทุนเท่าไหร่ หลอตที่คุณเล่นเท่าไหร่ ระยะจุดตัดขาดทุนของคุณเท่าไหร่ นะครับอยู่ๆมาถึงเอ้ยตอนนี้แนวตอนนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ถามว่ากว่าจะไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เนี่ยระยะเท่าไหร่ครับ มันตกประมาณสี่สิบเหรียญทองคำเลยนะ สู้ไหวไหม เพราะฉะนั้นแยก และรู้จักตัวเองด้วยนะครับนะแยกให้ดีนะผมวิเคราะห์ให้ทุก time frame แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไปฟัง time frame เดือนแล้วมาเทรดใน time frame สี่ชั่วโมง นะนะครับเพราะฉะนั้น จุดจังหวะของคนเล่นสี่ชั่วโมงจริงๆอย่างที่บอกมัน break ชุด sideway down ลงมาแล้วนะครับจุดที่มัน break sideway down ลงมาเนี่ยต้องบอกว่ามันมีการกลับมา retest นะครับหรือกลับมาทดสอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ด้วย ตราบใดที่ราคายังไม่ยืน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ หรือลักษณะของการที่เดิมทีเนี่ย หนึ่งพัน เทรนชุดนี้นะครับมันเป็นเทรนรับอยู่มันเป็นรับอยู่ตอนที่มันอยู่ราคาอยู่ด้านบนเทรนนี้มันเป็นรับแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนสถานะตัวเองหลังจากที่เบรกลงมาตอนนี้มันเป็นต้านครับเพราะฉะนั้นให้ราคา หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพัน ขออภัย หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เป็นต้านไปก่อนยังไม่หลุดกลับขึ้นมาไม่ต้องรีบซื้อ มันยังไม่จบ ชุดที่ปรับตัวลงมาชุดนี้ซึ่งเทรนด์ชุดนี้ เรามองกันได้ที่ภาพของหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราไปตามหนึ่งชั่วโมงกันต่อครับอ่ะหนึ่งชั่วโมงครับ หลังจากที่ราคาเบรกแนวรับที่ต้องบอกว่าเป็นรับ ในส่วนของการ sideway down ลงมาแล้วเนี่ยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ภาพนี้สิต้องถอยอีกหนึ่ง step นะครับถึงจะเห็นชัดชุดที่ break sideway down ลงมาคือชุดนี้ จะเห็นว่าหลังจากที่เบรกลงมากลับลงมา retest กลับขึ้นมา retest แล้วก็ทุบต่อ และราคาก็ถูกซื้อกลับมา นี่แหละครับนี่คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการที่จะกลับมาขึ้นได้ต้องผ่านให้ได้ก่อน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ต้องกลับขึ้นมายืนให้ได้ตราบใดที่ยังไม่กลับขึ้นมายืน อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่เทรนที่พาลงมาคือชุดนี้ครับ ที่หนึ่งชั่วโมงนี่แหละ ชุดนี้คือพาลงมา เพราะฉะนั้น ขาบาย ในระดับหนึ่งชั่วโมง รอหลุดเทรนชุดนี้ก่อนนะครับ จุดที่จะเบรกได้ราคาปัจจุบัน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ถ้ายังไม่หลุดขึ้นมาคนเล่นชั่วโมงเห็นราคายกขึ้นมาสูงๆครับ สมมติยกขึ้นมาทดสอบเส้นในโซนแถวนี้ ผมต้องบอกว่ายัง short สู้ได้นะครับ และจุดตัดขาดทุนต่ำนะสมมติชุดนี้ยกขึ้นสูงเลยอ่ะยกขึ้นมาเอาสักแถวนี้ สัก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า แล้วกันแต่ยังไม่หลุด ยังไม่หลุดเทรนด์ต้องบอกว่ายังเป็นจังหวะ short ได้สู้เท่าไหร่เป้าหมายต้องบอกให้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ถ้วนๆแล้วกันครับอ่า หนึ่งพันแปดร้อย ถ้วนๆถ้าคุณมา short ตรงนี้ เอส แอล อยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ เหรียญทองคำนะครับ เป้าหมาย อยู่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เหรียญทองคำ สู้หรือไม่ ตัดสินใจเอง อันนั้นคือเมื่อราคาขึ้นมานะ เมื่อราคาขึ้นมาแถวๆ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ก็ลองพิจารณาดูครับเพราะตราบใดที่ยังไม่หลุด หนึ่งแปดสามศูนย์ สำหรับคืนนี้นะ พรุ่งนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะครับเพราะต้านจะเปลี่ยนไป เข้าใจนะครับคือต้องบอกแบบนี้ว่าหลายคนผมหลายคนที่มีคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยขอเป็นระดับราคา ผมเองก็ไม่ได้อยากพูดระดับราคาเท่าไหร่เพราะผมเล่นเทรนด์เข้าใจไหมครับ แต่พอมาเป็นพูดเป็นราคาปุ๊บเนี่ย เทรนด์มันไม่ได้เปลี่ยนไปจุดเปลี่ยนของเทรนด์มันปรับลงมาเรื่อยๆจากจุดนี้ถ้าเวลานี้ชั่วโมงนี้จุดเปลี่ยนเทรนด์มัน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ด้วยซ้ำแต่ถ้ามัน sideway ออกข้างไปละออกมาข้างแบบนี้จุดเปลี่ยนของเทรนด์ระดับราคามันจะปรับมา หนึ่งพันแปดร้อย อ่ะสมมติ หนึ่งห้า ถ้ามันผ่านไปอีกวันพรุ่งนี้ สังเกตว่าจุดเปลี่ยนเทรนด์มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆต้องบอกว่าผมไม่สามารถตอบสนองความต้องการของทุกคนได้ ผมพยายามพูดในสิ่งที่ทุกคนต้องการแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจด้วยบางทีคุณไม่มีพื้นฐานคุณอยากได้ระดับราคาไม่เข้าใจเรื่องเทรนด์ผมพยายามพูดราคาให้ แต่พอผมพูดราคาก็กลายเป็นว่าเอ้ยจุดเปลี่ยนเทรนด์มันเปลี่ยนไปแล้วพอมาฟังอีกวันหนึ่งมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วว่านั้นไม่ต้องสงสัย นะครับผมเทรดหลักยังเป็น trend line ครับ Trend is king นะครับมันคือสิ่งแรกที่เราต้องใช้ในการวิเคราะห์อยู่แล้วนะเอาเป็นว่าณตอนนี้ณเวลานี้จุดเปลี่ยนเทรนด์ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ นะครับ เทรนด์ชุดนี้ถ้าผ่านไปพรุ่งนี้จุดเปลี่ยนเทรนด์จะไม่ใช่ราคานี้เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ต้องมาติดตามเราไว้ด้วยใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันไว้ด้วยนะครับอ่ะเอาเป็นว่า ยังอยู่ในช่วงของเทรนด์หนึ่งชั่วโมงที่ปรับตัวกันต่อ นะครับนะยังให้น้ำหนักยังให้เป้าหมายว่าจะยังมีโอกาสลงมาทดสอบแนวรับ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยแปดสิบ มีโอกาสอยู่ณตอนนี้ตราบใดที่ยังไม่เปลี่ยนเทรนด์ผมจะยังปักธงรอที่ หนึ่งพันแปดร้อย ขออภัยครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ อยู่นะครับ worst case ขึ้นไม่สวยหน่อยลงไม่สวยหน่อยก็ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ แล้วกัน ยังปักธงรออยู่ นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูค่อยไปดูจังหวะตรงนั้นว่า break trend กลับมาได้ไหมเห็นจังหวะไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของการลงต่อของค่ำคืนนี้อยู่นะครับนะแต่ว่าผมไม่ใช่ผู้กำหนด มันอาจจะปรับขึ้นมาก็ได้นะครับแต่ว่าด้วยเทรนด์ด้วยสภาวะที่เราอยู่ผมจะคล้อยตามไปตามสภาวะที่มันอยู่แล้วกันนะครับนะก็ยังให้ภาพของแนวโน้มของการปรับตัวลงอยู่เทรนด์ยังเป็นภาพนี้ครับสำหรับหนึ่งชั่วโมงนะมาดูที่สิบห้านาทีกันบ้างนะครับ สิบห้า นาทีต้องบอกว่ายังเป็นเทรนด์ของ หนึ่ง ชั่วโมงอยู่ นะครับเรายังใช้เทรนด์ที่มีการทับซ้อนระดับหนึ่งชั่วโมงอยู่นั่นแหละจริงๆเป็นเทรนด์ชุดเดียวกัน นะแต่เราจะได้เห็นพฤติกรรมอะไรที่มากขึ้นนะครับอย่างเช่น ตอนนี้จะเห็นว่าราคาพักลงมาเนี่ย ทิ้งตัวลงมานะครับและกลับตัวไววิ่งลงไม่สุด พอกลับตัวไวเราเห็นอะไรบางอย่างครับ คือ sideway down นี่คือสิ่งที่เห็นตอนนี้เลยครับสดๆนะตอนนี้เลยนะเห็น sideway down เกิดขึ้นในระดับ สิบห้า นาทีด้วย pattern ที่บอกมาแบบนี้มีนัยยะอะไร การเกิด sideway down นะครับเป็นช่วงสภาวะที่บอกถึงความไม่แข็งแรงของเทรนด์ นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกแหละเราดูเทรนด์นี้คือ สิบห้า นาทีเอ้ยขออภัยครับคือหนึ่งชั่วโมง แต่ สิบห้า นาทีพอเราซูมใน หนึ่ง ชั่วโมงเข้ามาดูเนี่ยเราเห็นการ sideway down เราเห็นการที่ราคาเนี่ยลงล้น low ไปได้นิดเดียวแล้วก็ถูกซื้อกลับ พฤติกรรมแบบนี้บอกถึงความไม่แข็งแรงของเทรนด์ครับ นี่คือเทรนด์ เพราะฉะนั้นมีโอกาสนะครับที่จะมีการยกตัวกลับขึ้นมาที่ หนึ่งแปดสามศูนย์ ได้ในสัญญาณของ สิบห้า นาที ในสัญญาณของ สิบห้า นาที นะครับอันนี้ต้องระวังไว้ด้วยแต่ยังไงก็ตามภาพยังเป็น sideway down ราคามีโอกาสทดสอบแนวต้านตอนนี้ในระดับ สิบห้า นาทีเนี่ยต้องบอกว่าถ้ากรอบเทรนด์ชุดนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เป็นกรอบ sideway down ชุดนี้ นะครับเป็นกรอบของ sideway down ชุดนี้ ระดับ สิบห้า นาทีนะ และถ้ายิ่งใครไม่เข้าใจเรื่องเทรนด์ อีกเอาสักห้าทุ่มจบสักห้าทุ่มแถวแถวช่วงห้าทุ่มเนี่ยราคาสมมติออกข้างมาแบบนี้จุดเปลี่ยนเทรนด์จะไม่ใช่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ แต่มันอาจจะเหลือแค่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ก็ได้ แยกให้ดี การเล่นเทรนด์คือการเกาะกับแนวโน้มหรือเส้นเทรนด์ลงมานะครับ ไปตีเทรนด์ตัวเองก็ได้ครับกรอบนี้นี่คือกรอบ สิบห้า นาที นะเพราะนั้นยังให้ภาพว่ามีโอกาสที่จะ short แถวๆ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ถ้าในอีกสักชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนี้ยังเป็นราคานี้อยู่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับก็มีโอกาสที่จะทุบกลับลงมาเล่นแบบนี้ได้ครับ ผมขอซูมไม่ใช่ซูมหรือขอ บีบภาพนิดหนึ่งนะครับ เอาเป็นภาพนี้แล้วกัน ไปก่อน ให้น้ำหนักที่จะมีโอกาส pattern นี้ไปก่อนแล้วกัน สำหรับค่ำคืนนี้ นะครับแล้วเดี๋ยววันจันทร์ เรามาสรุป กันอีกครั้งหนึ่งผ่านหรือไม่ผ่าน ทุบหรือไม่ทุบ นะครับอันนี้ภาพของสิบห้านาทีนะ ใครเล่น time frame ไหน ลองพิจารณาบทวิเคราะห์แต่ละ time frame ดูนะครับ ต้องบอกว่าจังหวะ หลอดการจัดการเงินแต่ละภาพแต่ละจังหวะแตกต่างกันนะครับผมไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของทุกท่านได้ในการวิเคราะห์เดียวนะครับ เพราะว่าคือจริงๆในการวิเคราะห์ถ้าเกิดเรามีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับ request เลยว่าเฮ้ยฉันเทรด time frame นี้นะในระยะช่วงเวลาประมาณนี้ควรจะเทรดอะไรจริงๆเข้ามาปรึกษากันได้นะครับมาพูดคุยกันได้นะก็จะได้ตรงความต้องการมากขึ้นนะครับแน่นอนผม ผมทานอาหารรสชาติหนึ่งร้านอาหารนี้ผมบอกว่าอร่อย แต่มันอาจจะไม่อร่อยสำหรับบางคนก็ได้ ถูกไหมแต่เพราะนั้นฝากเอาไว้นะครับตอบความต้องการของตัวเองให้ได้ก่อนนะโอเคนี่จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราในค่ำคืนนี้กันด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะได้อัปเดตบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์กันด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวในรอบค่ำเราจะยังเจอไลฟ์กันอยู่นะครับก็จะได้พูดคุยกับคุณโทนี่ครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าคุณโทนี่ค่อนข้างจะ top form เหลือเกินครับทำกำไรคืนทุนมาครึ่งครึ่งหนึ่งแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะได้ไปติดตามพูดคุยกับคุณโทนี่กันด้วยพรุ่งนี้ในช่วงเวลาสามทุ่มแบบนี้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามวิเคราะห์เดี๋ยวรอเจอกันอีกครั้งหนึ่งเช้าวันจันทร์นะครับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นการที่ อ่าขออภัยครับก็จะได้สิทธิ์นะครับที่ ได้เข้ามาพูดคุยนะครับมาแลกเปลี่ยนมาปรับกลยุทธ์มาปรึกษากันได้ตลอดนะครับซึ่งผมก็จะเปิดรอบหลักๆไว้ให้เนี่ยก็คือในรอบเช้าช่วงประมาณสักเที่ยงนะครับแล้วก็ในรอบค่ำช่วงประมาณสักสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มก็จะได้มาพูดคุยกันสดๆครับปรับกลยุทธ์ปรึกษากันได้นะครับก่อนที่ผมจะขึ้นไลฟ์ทุกวันนะครับแล้วก็ในส่วนของ เพื่อนๆที่รับชมกันอยู่แล้วอยากจะเข้ามาพูดคุยมาศึกษาหรือหาข้อมูลสอบถามเกี่ยวกับทองคำนะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ